สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับพบกันอีกแล้วครับกะ อ่ามื้อนี้เนาะครับเนาะกะสิพา มาเบิ่งนกก่อนปล่อยครับ <laughs> กะ ลักษณะนกนี่ดีครับตามที่เบิ่งนี่ก็คือแต่ เพิ่นว่าเนาะครับเนาะเท่าที่ผมลงคลิปมื้อนั้นแล้ว เพิ่นว่ามันเป็นนกกระหม่อมแก้วครับเพราะว่ามันมีขนหัวด่างอยู่เส้นหนึ่งเนาะครับเนาะ ซึ่งลักษณะก็ดีเด้อครับเอ่อ เสื้อหลังจังซี่ก็ชิดดีแล้วก็เพอๆนะครับปีกถ้าทั้งถ้าปีกบ่หักนี่ปีกไขว้พร้อมครับ แต่ว่า ข้อเสียคือดิ้นเศร้าครับ ผมสังเกตเบิ่ง สองสาม คืนแล้วล่ะ ก็คืนที่สามนะครับเนาะเช้าที่สามเช้าที่สาม หัวแตกเลยครับบ่ไหว ก็เลยสิพาอ่า คุณพ่อพระอาจารย์นี่ล่ะมาเบิ่งว่า ลักษณะนี้แม่นบ่ที่มันดิ้นกะ นี่ครับ มันก็บ่ถือสตาผมตั้งแต่มันหัวด่างนั่นแหละครับแต่ว่าอาจารย์หลายคนเพิ่นว่ามันเป็นกระหม่อมแก้วว่าซั่นว่าเพิ่นว่ามันเป็นของดี ผมก็เลย ว่าสิเลี้ยงไว้เบิ่งล่ะบัดพอถ้าเลี้ยงไปแล้วมันดิ้นเศร้า ก็สิบ่ได้เลี้ยงนะครับบัดนี้ฮู้ว่าดิ้นเศร้าแล้วก็คือสิปล่อยซะละ นี่ครับเดี๋ยว ก็เฉลยแต้มที่ น่าจะแต้มที่ห้าหรือหกนี่แหละของบักอาเซนกา นี่ครับนี่ดิ้นจนหัวแตกนะครับมันมีขนขาวอยู่หัวเส้นหนึ่ง นี่ครับ ถ้านั่นนะครับถ้ามันยืนดีๆเนี่ยเสีย เสือหลังเนี่ยชิดดีอยู่ครับ กล่องกับบ่ซุ้มอันนั้น ปีกกับไขว้กันพร้อมครับถ้าบ่หัก อันนี้ปีกมันหักก่อนมันดิ้นครับโพด นี่ครับจนหัวแตกมันมีขนขาวอยู่กลางหัวเส้นหนึ่งครับ ที่จริงนกตัวนี้น่าเลี้ยงอยู่ด้วยครับเสียงเสียงดีอยู่ ก็ที่อยากเลี้ยงก็ว่าเสียงมันดีแหละครับตอนไปต่อ นี่ครับแต่ว่าหางแค่ครับผมเดี๋ยว เปิดเบิ้งเลย นี่ครับ เพิ่นว่ามันเป็นกระหม่อมแก้วแหละครับนั่นอยู่มันมีอยู่ อยู่เส้นเดียวครับอยู่กลางหัวเลยนั่นขนด่างนั่นนะ แต่ว่ามันผมก็ส่วนตัวผมก็บ่มักปานใดดอกนกด่าง มันสิปล่อยแหละครับ มุนครับโพดครับ แต่ว่าเสียหลังชิดดีปีกควายพร้อม เสียงก็ดีอยู่ครับ นะแต่ว่าข้อเสียมันคือเป็น นกดิ้นเศร้านี่ล่ะคือสิแก้บ่หายหรอกครับ นะครับขนอยู่หัวขนด่างเส้นหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้แตกแล้วครับนี่ฟังเนี่ย นี่ครับ ก็ว่าสิปล่อยแล้วครับเนี่ยมันบ่คือแล้วล่ะมันเลี้ยงไปก็ บ่เป็นตะเป็นนกต่อได้หรอกครับ เลี้ยงไปก็มีแต่สิดิ้นไปหนามีแต่สิแค่ไปหนาล่ะผมว่า ก็ ตั้งแต่มือต่อมาได้เนาะครับเนาะก็สิประมาณ สองอาทิตย์กว่าเลยล่ะครับประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนี่แหละ แต่ว่ายังบ่ทันได้ยินเสียงขันจักคำอยู่ตอนอยู่บ้าน ก็สิปล่อยแหละครับ เพราะว่าธรรมศาสตร์ผมอ่าต่อมาเนาะครับเนาะตัวใดดีก็เลี้ยง ตัวใดมันบ่ดิ้นบ่นั่นก็เลี้ยงไว้ก็คัดไว้ครับ ตัวใดที่เฮาบ่เอาก็ปล่อยครับเฮาบ่จำเป็นต้องไปฆ่าเขา ส่วนตัวแล้วก็คือ นกเขาใหญ่กับนกเขาชวาเนาะครับเนาะก็ ถ้าเลี้ยงนกเขาใหญ่กับนกเขาชวาน่ะก็ผมบ่กินอยู่สองนกนี่แหละครับ แต่เป็นนกแนวอื่นก็ ถ้ามีก็กินอยู่ แต่ว่านกเขาใหญ่บ่กินครับ ผู้ใดขอไปลาบซื้อไปลาบผมก็บ่ขายให้ นะครับกระหม่อมแก้ว ไป เป็นอิสระแล้วครับปล่อยเขาไปเฮาตัวใด บ่เลี้ยงเฮาก็ต้องปล่อยคืนธรรมชาติให้เขาไปขยายพันธุ์ครับเพื่อลูกลูกหลานอนาคตของเขาเนาะครับเนาะเพื่อมันสิเป็น ให้เขาไปขยายพันธุ์ข้างหน้าครับเพื่อมันสิมีตัวดีๆก็นี่ อ้าว แล้วบ่ไป นี่ครับ ตัวตน เอาไปทำไม น้ำปล่อยอะไป เออไปนั่น ไปแล้วครับ ครับ ยังงงๆอยู่ อ้าวไป ไปแล้วครับ ไปแล้ว คนครับ อ่ะไปแล้วครับเขาก็ต้องปล่อยแหละครับตัวใดเขาบ่เอาก็ ปล่อยครับตัวใดเขาเอาเขาก็คัดไว้เลี้ยงไว้ครับก็ หาตัวใหม่ครับ ครับผมส่วนตัวนี้นะครับเนาะตัวที่แลนคู ลูกโฟยูกับหลาน สิบเค ครับ ซึ่งณตอนนี้ผม ก็อยากสิแบ่งอยู่หรอกเพราะว่าหยังวะติเพราะผมบ่มี บ่มีเงินซื้อหัวอาหารให้พวกน้องๆเขาแล้วครับ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากสิแบ่งออกราคาสี่ใบเท้า นี่ครับตัวนี้ กุกเดียวเสียงใหญ่ครับ กะ น่าจะเป็นแลนคูอยู่ครับเพราะว่าเท่าที่เบิ่งในกรงรวมนี่ธรรมศาสตร์ของนกมันไหลกันมันก็ต้องแลนคูอยู่แล้วแต่ว่า ตอนเฮาเอาไปผูกขาเนาะครับเนาะผมก็บ่ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันสิแลนคูคือยังแบบนี้บ่แต่ ผมมั่นใจอยู่ครับว่าขาบ่น่าตายแท้ครับน่าจะมีการแลนการเดินคูอยู่ละ อ่านะครับ ตัวพูดละ เหียกขันอยู่ นกกับบ่มีตำหนิหยังหรอกครับ ก็ ตอนนี้ว่าท่านผูกขาครับ ถ้าจับผูกขาแล้วผมบ่ได้แบ่งราคานี้เด้อครับเพราะว่าถ้า ผู้ใดสนใจก็ ผมแบ่งได้อยู่สี่ใบเท้าบ่รวมค่าส่ง รับประกันตัวผู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนั่น นะครับ กุกเดียวเสียงใหญ่ นะครับตัวนั้นนะ เมื่อกี้กะแลนคูกะ นั่นอยู่ สาเหตุที่แบ่งก็ก็อยากได้เงินแหละครับง่ายๆเลยเพราะว่าผมต้องเอาเงินมา ซื้อหัวอาหารเลี้ยงพวกนี้อีก ตอนนี้งบประมาณหัวอาหารผมเบิดครับ <laughs> มันก็ต้องได้แบ่งออกแล้วครับถ้ามีคนสนใจหรือว่าคุณพ่ออาจารย์ ท่านใดเนาะครับเนาะที่ว่าสนใจหรือว่ามักเสียงใหญ่ๆครับเป็นลูกโฟยูกับหลาน สิบเค นะครับนะ นี่แหละ ก็ แบ่งสี่ใบเท้าแหละครับบ่รวมค่าส่ง ถ้าภาคอีสานหรือว่าบ่เกิน ลงไปภาคใต้ก็ค่ารถก็ประมาณหาหาใบแดงนี่แหละครับ สี่สิบห้าแดงรวมส่งก็สิประมาณนี้แหละครับได้อยู่ เป็นนกนะครับกำลังขึ้นแล้วครับกำลังขัน ขันคู นี่ ตัวนี้ละ ตัวใหญ่อยู่ครับ นกบ่มีตำหนิอย่างหรอกครับ ก็ทายให้เบิ้งไปเรื่อยๆครับนี่ นกมันก็หลายอยู่ครับเพราะว่าผมก็ต้องเลือกเอาโต โตที่มันสูนกก็ต้องจับออกแล้วครับ ผมก็ต้องเตรียมชั้นใส่พวกนี้พร้อมนี่ นกมันก็หลายครับถามมาหลายว่าก็หลายวะก็หลายแหละครับ นกหลายอยู่ตอนเนี้ย ผมก็ต้องแยก ออกขึ้นชั้นขึ้น นะครับตะไคร้ที่ว่าแบ่งมาอ่าจากกันสร้างน้อยโกสุมกันนี่แหละผมแบ่งมา ก็จะเอาใส่ซัน นี่เป็นลูกเลนเจอร์ครับตัวนี้ กับแม่ เค เอ็ม หาหนึ่ง นกมันขึ้นแล้วล่ะครับผมก็อยากจับออกนั่นแหละถ้าถ้าถ้ามีผู้ใดสนใจผมก็ต้อง ได้แบ่งไปแล้วเพราะว่ามันก็ต้อง เอาเงินมาซื้อหัวอาหารคือว่าแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับลูกในกรงรวมมันหลายอยู่ครับแต่ว่าที่แน่ๆตัวนั่นแหละครับ ตัวที่เขาเบิ่งน้ำกันนั่นละร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวผู้ชัวร์ครับ แต่ว่าขั้นเอาตัวที่ว่ามันคุ้มออกนี่มันก็ต้องมีตัวอื่นขึ้นมาแทนครับมันก็จังจะได้รู้ชัดเจนว่าตัวใดเป็นตัวผู้อีก แต่ว่าที่แน่ๆผมก็อยากจับตัวนั้นละออกมาก่อน นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ นี่แหละ ตัวพอตัวเมื่อกี้ครับนี่ นี่แหละโฟยูกับนี่แม่หลานสิบเคเดี๋ยวว่าเป็นไข่อีกแล้วเด้อเนี่ยผมว่า นี่นะสงสัยสิกำลังสิไข่อีกแล้วมั้งเนี่ย นี่คือตัวแม่ครับ นี่คือตัวพอของเขาเมื่อกี้ นี่ครับ อืมครับ นี่ครับคือ โฟ ยู นี่ละ ลูกตัวนี้แหละครับ โฟ ยู ล้านสิบเคนี่ครับนี่ พ่อแม่ของเขา อืมครับ ตัวใหญ่ครับนี่ ตัวใหญ่คือพ่อเขาอยู่ พ่อเขาตัวใหญ่อยู่ครับเนี่ย นี่ครับ นี่แหละคือ พ่อแม่ของเขา โฟยูล้านสิบเค นี่ครับ ชัดเจนครับผม บอ หลอกลวง ผู้บริโภคแน่นอนครับ ชัดเจนครับก็ ต่างคนก็ส่วนสิหาเงินได้เนาะครับเนาะบางทีเขา แบ่งไปนี่ก็ คิดน้ำอยู่ครับคิดน้ำหลายว่าย่านมันบ่ขันดีย่านมันเล่นบ่ได้ครับผมก็คิดน้ำอยู่คิดน้ำทุกคนที่แบ่งไปแหละ แต่ว่าก็ยังว่าเนาะครับเนาะนกมันก็บ่ได้คือกันทุกตัวปานใดครับ อืมครับ นี่ก็ หนึ่งใบ บองหลา กับอีเมียบีบี คือจังมันไหลตีกันนี่แหละครับเนี่ยแต่ว่าก็ได้ยุ่นหน่วยหนึ่งแล้วละ แล้วก็นี่อีก นะครับ เรนเจอร์กับ เค เอ็ม ห้าหนึ่ง ถอนหางไว้ครับผมถอนหางไว้เบิดเลยนะบักเรนเจอร์ สิบสองเส้นหางถอนออกไว้ แล้วก็อีเมียนี่แหละเมีย เค เอ็ม ห้าหนึ่งมันไข่อีกแล้วซะเลยวะนะ สงสัยน่าจะไข่อีกแล้วล่ะครับนี่นี่ครับเป็น มีอยู่สามล็อกครับเนี่ยชุดนี่ เป็นคอกพอพันแม่พันหลักของผมเลยเนี่ยสามคอกเนี่ย นี่นะครับ พอพันแม่พันหลักนี่แหละครับ ครับนั่นคือลูกชายแลนเจอร์ครับนั่น ตัวพีมูเลย ศูนย์หนึ่งครับ นั่น นี่ ห่วงขามันจะเป็นสีเขียวเลาะลงธงศูนย์หนึ่งแล้วครับเนาะส่วนลูก อ่าลูกโฟยูกับหลานสิบเคสิเป็นห่วงขาสีแดงมุบมับครับเข้ามามุบมับเซื่อๆมุบมับแล้วก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามนึงที่กระไรเลี้ยงไป นะครับแต่ว่า นี่ นี่ลูกเลนเจอร์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้แหละครับตัวที่ได้ฝึกก้อนมู นี่ครับแล้วก็พระเอกของทีมงานเขานะครับเนาะนี่ อ่าเอาลงมาให้หายคิดถึงครับนี่อาเซนก้าครับเพื่อคุณพ่อหรือว่า เอฟ ซี หรือว่าอาจารย์ท่านใดถามหากะ นี่ครับยังผักอยู่เพราะว่าหางผมเอาออกเบิดสุเสร็จเลยนั่นผมถอนไว้นี่แหละเดี๋ยวเต็มหางเดือนหกเลยนะครับเฮา เดือนหกฝนลงก็จะได้จวด ก็ตากแดดเรื่อยๆครับมือเว้นมือครับลังเทียก็เอาออกมาตากซุมือช่วงแดดว่างอ่าสี่โมงแลงนะครับเนาะสี่ห้าโมงแลงก็ตากประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าแดดมันอ่อน ก็ธรรมชาติของนกเขาก็คืออ่ามันก็ต้อง เจอแดดอยู่แล้วนะครับเนาะก็นี่แหละ ก็เอามาตากแดดนี่แหละครับ ครับผมกะมื้อนี้ก็มีประมาณนี้ครับกะ ปล่อยไปเรียบร้อยนะครับเนาะก็สำหรับตัวที่มันบ่ใช่หรือว่ามันบ่ แม่นตามตำราตามสูตรของเฮากะเฮาก็บ่จำเป็นต้องไป ฆ่าเขากินหรือว่าไปนั่นเขาดอกครับก็ปล่อยไปครับเพื่อหาเที่ยเขามี ได้ชุดลูกได้อ่าตระกูลของเขามาหาเที่ย ชุดลูกชุดหลานของเขามาหาเที่ยมันขันดีหาเที่ยมันเป็นต่อกะ รอเบิ่งตอนต่อไปแหละครับกะ นี่ครับตัวอยู่ทั้งหลังเนี่ยเนาะครับเนาะกะ สนใจมีแบ่งครับตัวนั่นละตัวที่เฮาเบิ่งไปนั่นละก็แหลนคูอยู่แต่บ่รู้ว่าตอนผูกขามันสิแหลนคูหรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจแต่ว่าก็ที่แน่ๆขาบ่น่าจะตายหรอกครับเป็นนกกุกเดียวเสียงใหญ่ก็นะครับแบ่ง ราคาสี่ใบเท้าแล้วบ่รวมค่าส่งก็ มีประมาณนี้ครับอ่ะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ